สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท แอคทิว่า เฮลธ์แคร์ จำกัด ผู้นำด้านการขายสินค้าออนไลน์มานานกว่า เจ็ด ปี นำทัพรับรางวัล Best Quality Business of Supplement ถือเป็นการจัดงานมอบรางวัลได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นงานรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศเลยล่ะค่ะสำหรับงานประกาศรางวัล Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ที่จัดโดยทีมผู้ผลิตรายการ อายุน้อยร้อยล้าน และบริษัทวินวิน พี อาร์ Plus จำกัด Organize and Agency แนวหน้าของเมืองไทย ที่จัดขึ้นณโรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา หนึ่งในนักธุรกิจที่ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในประเภท Best Quality Business of Supplement คือบริษัท แอคทิว่า เฮลธ์แคร์ ผู้นำด้านการขายสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์มานานกว่า เจ็ด ปี โดยมีคุณเฉลิมขวัญเพชรแหลนน้ำ Managing Director บริษัท แอคทิว่า เฮลธ์แคร์ จำกัด เป็นผู้เข้ารับรางวัลดังกล่าว จะเป็นอย่างไรไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่แอมอ่า ซี อี โอ แห่งบริษัท Activa Healthcare จำกัดนะคะ ผู้นำด้านกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็พอพอรู้ว่าเราได้รับรางวัลเนี่ยก็ ตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจมากๆค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาองค์กรเราให้ไปได้ไกลมากกว่านี้อะนะคะอ่าผู้นำสุขภาพอ่ากาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ อ่าของเราก็คือจะเป็นแบบว่าสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟนะคะ คือแบบกลัวแบบเรื่องลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแอมเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสองมาก่อนนะคะอ่าคุณแม่ลูกสองเนี่ยก็คือแบบว่าพอพอพอเราคลอดแล้วเนี่ยเราอยากจะมีหุ่นดีกลับมาเหมือนเดิมอะนะคะเราก็เลยแบบเป็นคนที่ติดกาแฟด้วยก็เลยอยากจะแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเพื่อให้แบบว่าเราหุ่นดีแล้วก็ทานกาแฟทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดค้นสูตรกาแฟขึ้นมาค่ะ จุดเด่นของสินค้านะคะก็คืออ่ารสชาติกลมกล่อมนะคะ รสชาติเหมือนกาแฟทั่วไปเลยค่ะ แต่ช่วยเรื่องสุขภาพแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยค่ะอ่า feedback ของลูกค้าคือดีมากๆค่ะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะอ่ายอดยอดขายล่าสุดของเราเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านค่ะอ่าก็เลยแบบว่าทำทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยยอดขายเราโตขึ้นทุกๆปีนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากจะพัฒนาองค์กร อยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นคุณแม่หลังคลอด หรือว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักอะค่ะอย่างเรา หรือว่าคนที่ต้องการอ่าทานกาแฟแต่ว่าดีต่อสุขภาพค่ะ ก็ต้องการให้ไปให้ถึงพันล้านไวๆค่ะ ของเรา ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยก็คืออยู่ทางออนไลน์อย่างเดียวค่ะ มีค่ะก็เดี๋ยวเราจะมีการอ่าผลิตสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟก็คือจะมีเครือข่ายล่าสุดค่ะ ก็จะมีโกโก้ออกมาค่ะ จะมีโกโก้จะมีอ่าอ่าหลาย ๆ หลาย ๆ รสชาติออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีชาไทยค่ะอ่าสินค้าเราบริษัทของเราเนี่ยโดดเด่นที่จะเป็นของกาแฟอ่าวาดี้แล้วก็กาแฟโชวาโกค่ะ จริง ๆ แล้ว สิบสี่ วันก็เห็นผลแล้วค่ะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็เห็นผลแล้วค่ะ ดีกว่าดีดีกว่าที่แบบว่าเฮ้ยเราจะทานกาแฟทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเปิดใจมาทานกาแฟเราดูค่ะ จะบอกว่าสินค้าของเราอะนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดยังไม่เปิดอ่ารับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็คือทุกอย่างทุกสินค้าที่เรามีในในมือตอนนี้ค่ะ ก็คือจำหน่ายในออนไลน์อย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะคะ ช่องทางไหนก็ลูกอ่าคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ก็บอกได้เลยว่าอ่า search กาแฟวาดี้แล้วก็ search กาแฟโชวาโกได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ